ครับ สวัสดีครับ นะสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะฮะ อยู่กับผมบุญส่งแบคโฮครับ วันนี้จะพามาดูงานขุดบ่อครับ ขุดบ่อโคกหนองนานะครับเนี่ยครับขุดบ่อตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ลอก เลนออกก่อนครับ เราต้องลอกเลนออกจากร่องก่อนนะครับ พอลอกเลนจากร่องเสร็จแล้วเราก็จะกบกบร่องนะฮะกดร่องก็เดินย่ำให้แน่นครับ แล้วเราจะได้ตีเส้นขุดครับ ถ้าเราไม่ลอกเลนออกเนี่ย เออ เวลาเราขุดร่องเนี่ยเออไม่ใช่ขุดร่องขุดบ่อเนี่ย ร่องเนี่ยมันจะเว้านะช่วงร่องเนี่ยมันจะเว้าเว้าเพราะว่ามันเป็นขี้เลนไงนะมีขี้เลนด้วยเลยด้วย เดี๋ยวบ่ออาจจะพังด้วยครับ เพราะนั้นเราก็ต้องลอกเลนออกก่อนแล้วก็ อ่าเอาดินแห้งกบนะฮะ กบก่อนแล้วก็เดินย่ำให้แน่นฮะแล้วเราก็จะเริ่มขุดครับ งานเป็นร่องก็อย่างนี้ครับถ้าเกิดมีน้ำก็ต้องเอาน้ำออกครับถ้ามีเลนก็ต้องเอาเลนออกครับเนี่ยฮะเดี๋ยวจะขุดแถวบริเวณนี้นะครับเนี่ยบริเวณนี้แหละนะฮะเป็นบ่อโค้งเว้าครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเป็นยังไง
นี่ฮะ เมื่อวานก็ <coughs> ขุดหลุมตรงนู้นครับเอาดินมาใส่ ทางเข้าครับนี่ฮะทางเข้าก็ตอนนี้ใส่ เป็นตุ่มไมโครแล้วครับ ทางเข้า ตรงนี้เดี๋ยวจะทำเป็นถนนเมนนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นถนนเมนแล้วก็เดี๋ยวเอาดินแห้งขึ้นทั้งหมดนะครับ ดินแห้งขึ้นทั้งหมดไปบริเวณที่อ่าที่แมคโครจอดเดี๋ยวย่ำให้แน่นเลยตรง อ่าต้นมะขามเนี่ยนะฮะ ต้นมะขามตรงนี้เวิ้งนี้ก็จะย่ำให้แน่นแต่ว่ามันแต่แต่ว่าจะมีบ่ออยู่ตรงนี้ นะครับ <laughs> ตรงนี้จะเป็นที่ฝั่งไม้ตรงนี้จะมีฝั่งไม้ตรงนี้ นะฮะไม้จะอยู่บริเวณนี้นะครับตรงนู้นก็จะเป็น อ่าปลูกบ้านเราก็จะปลูกแนวนู้นครับตรงนู้นเราจะไม่ไม่จะเราจะจะไม่จะไม่ให้เอาไม้ลงจะเอาดินใส่ล้วนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโคกตรงนี้ตรงนี้เหมือนกันริมริมก็จะใส่ อ่าไม้ใส่ด้านข้างนะฮะเอาไม้ใส่ด้านข้างนี้ตรงกลางนี้ก็ จะไม่มีไม้นะครับปลูกบ้านได้นะครับอันนี้อันนี้ดันเลน มานี่แหละ นะครับตรงนี้ก็ร่องน้ำตรงนี้ เอ่อเมื่อวานที่เราคุยกันว่า สามเมตรตรงนี้อาจจะต้องใหญ่นิดนึง ต้องต้องใหญ่นิดนึงตรงนี้คงจะต้องใหญ่นิดนึง เดี๋ยวต้องคงต้องเอาดินแปะตรงนี้หน่อยแล้วก็ตรงนี้อาจจะใหญ่นิดตรงนี้อาจจะใหญ่นิดนึงแล้วตรงนู้นก็เป็นสามเมตรไปนะฮะ แต่ก็คือถ้าเกิดมันต้องใหญ่เพราะว่า <coughs> ขนาดร่องเก่าเนี่ยเราบีบร่องให้มันเล็กไม่ได้แล้วก็ต้องเอาตามตามนี้ไปก่อนอย่าขยับดินมาอีกนิดนึงนะฮะบีบร่องให้เล็ก อย่าแต่งครับอย่าขุดแต่งปะปะปะแต่งไป นะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยววันนี้เราลอกลอกเลนในบ่อ ขึ้นมาใส่ตรงนี้ให้หมดครับ เก็บก้นเลนขึ้นมาให้หมด นะฮะ เพราะไม่งั้นมันก็ เดี๋ยวเวลาขุดบ่อลำบากครับเดี๋ยวเลนมันพัง นี่ฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราต้องเอาไม้เนี่ยเอาไม้ขึ้นมาให้หมดเลย เอาไม้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ จะกบร่องชายนู้นครับหลบร่องชายข้างแล้วก็กบร่องท้ายนะครับเตรียมตัวขุด อ่าตัวอ่าคลองไส้ไก่นะฮะด้านข้าง ครับเดี๋ยววันนี้เอาเลนขึ้นก่อนครับ ครับนี่ครับวันนี้ งานวันนี้นะครับก็ อ่าขันล้อมขึ้นมาอ่า ชนมุมนะครับ เนี่ยเมื่อวานก็ นะเคลียร์ขี้เลนในร่องนี้ขึ้นครับเนี่ยมันจะเป็นร่องใหญ่ๆแบบนู้นใช่ไหม ก็เคลียร์เลนขึ้นนะเอาเลนมาฝังด้านข้างคันเนี่ยครับ เอาเลนใส่ตามหว่าง เนี่ยหว่างต้นไม้ นะครับเดี๋ยวก็ขึ้นคันล้อม เนี่ยอันด้านท้ายนี่ ก็ด้านท้ายนี่ก็ ก็คงจะ อ่าถ้าสี่เมตรก็อยู่ประมาณนี้ ตอนนี้ก็คันน่าจะสามเมตรละตอนนี้คันเนี่ยคันแนวต้นไม้เนี่ยมันได้ประมาณสามเมตร อ่าดินหัวมุมนู้นเราต้องคูดดินนะฮะไปใส่ตรงมุมก่อน นะครับเพราะว่าถ้าขุดร่องขึ้นไปดินก็ไม่พออยู่ดี นะครับเพราะเดี๋ยวเราขุดร่องเอาดินไปแปะแล้วก็แปะด้านข้างนี้แล้วก็ แปะอีกข้างหนึ่งเพื่อเป็นขอบนะฮะขอบ อ่าขอบตัวด้านด้านในที่จะเป็นรูปปลาวาฬนะครับ นี่เราก็ต้องคูดดินมาใส่ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราขุดขึ้นมาปุ๊บเราเข้ามาไม่ได้แล้ว อันนี้ก็งานประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็ คงจะเป็นบ่ายๆนะครับไม่บ่ายก็ ไม่บ่ายก็น่าจะเป็นบ่ายๆครับจะได้เริ่มตีเส้นขุดร่องครับ ขุดร่องตรงนี้เดี๋ยวเดินไปดูนู้นครับ นี่ครับเราเลนใส่ตามหว่างเลยครับตามหว่างอย่างนี้เราก็จะ เอาดินตรงนู้นมาใส่นะฮะใส่ขอบนี้ให้ได้นะครับให้ได้ขอบนี่นะฮะ ให้ความฟางได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ขุดร่องนะครับอันนี้เดี๋ยวเคลียร์เลนนี้ออกไปแล้วเอาดินนุ่มใส่มุมนี้ครับ ขึ้นขอบนี้ให้ให้ได้ก่อนครับแล้วก็ ถึงจะตีเส้นด้านในขุดร่องครับเราต้องขุดดินพื้นมาก่อนแต่ถ้าเราขุดเป็นบ่อโยนดินมาเดี๋ยวว่าเราจะเดินขุดเดินระยะครับมันต้องขุดเป็นพื้นมาก่อนมาแปะนี่ก่อน นี่ฮะขั้นตอนการทำงานวันนี้นะครับ เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเป็นคันล้อมแล้วครับเริ่มเป็นคันล้อมรูปคันล้อมแล้ว ตอนนี้เอาสูงเท่ากับนู่นเลยครับ อ่าถนน ลาดไอ้คอนกรีต ตรงนี้เราก็เอาเลนขึ้นแล้วต้องย่ำให้แน่นนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเวลาขุดร่องก็คงต้องขุดที่เดิมนะครับถ้าเกิดขุดขยับมากเกินไปก็ มันก็จะห่างเกินอีกนะฮะห่างเกินอีก นะฮะนี่ฮะมันก็เป็นร่องแบบร่องแบบเนี้ย นะครับแต่เราเอาเลนขึ้นนะเอาเลนขึ้นแล้วดินแห้งย่ำนะฮะย่ำให้แน่นนะฮะ แล้วก็ขุดไป อ่าตรงนี้ความมาตรฐานอาจจะไม่สู้ตรงนู้นนะครับอาจจะมีพังบ้าง แต่ก็จะลองขุดดูนะครับจะลองขุดดูเพราะว่าแต่ก็วานย่ำนะครับเดินย่ำแน่นแล้ว แต่มันก็จะมีน้ำซึมมานิดๆซึมจากพวกรากไม้ นะครับ ครับพี่เพื่อน นี่ครับเราก็เริ่มขุด นะฮะขุดคลองเป็นตัวยูแล้วนะครับ หลังจากที่ ก่อนหน้านี้เรา clearing นะฮะ clearing อยู่ นะฮะ clearing ชักล่องตอนนี้ก็นี่ครับ เราขุดเป็นตัวยูเรียบร้อยหมดแล้วครับ นะฮะอันนี้ก็กบกบร่องเก่านะครับเนี่ยอันนี้กบร่องเก่านะกดกบร่องแล้วขุดใหม่ นะครับขุดร่องขุดใหม่การกบร่องขุดใหม่เนี่ยก็ต้องลอกเลนขึ้นให้หมดนะครับเอาดินแห้งลงนะครับแล้วขุดใหม่เห็นว่าจะมีรากไม้มีอะไร อันนี้คือกบ นะคือถ้าเกิดเราขยับร่องออกไปห่างปุ๊บจะกินพื้นที่เจ้าของที่เข้าไปเยอะตรงนี้ก็จะรูปปลาวาฬครับหนึ่งรูปตัวปลาเนี่ยกำลังล้วงไปตัวรูปตัวปลา ไปนู่นนะครับ นี่ฮะงานนี้ก็ได้เมื่อกี้ปาดเลนนะครับปาดเลนช่างดีนะครับ นี่ครับได้โชว์ผลงานแล้วครับ องศา slope ใช้ได้นะครับ slope โอเคเลย ลูกเดียวจบเลยครับแต่ว่าตรงไหนที่เป็นช่วงแหลมๆช่วงหางก็ต้องเดี๋ยวเราใช้เมื่อกี้ slope เก็บเอาครับตามมุมแหลม นี่ฮะอันนี้พาพี่เพื่อนมาดูก่อนนะฮะ นี่นะครับ นี่ฮะร่องน้ำนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นไอ้ส่วนตัวปากปากปากโลปลาโลมาอยู่ตรงนู้นครับ อ่าปากจะอยู่ตรงนู้น นี่ฮะปากอยู่ตรงนู้นนี่ฮะปากอยู่ตรงนั้น หลังอยู่ตรงนี้นะครับส่วนหางอยู่ตรงนู้นนะครับนะฮะช่วงท้องก็จะอยู่ตรงนู้นครับตรงนู้นจะเป็นบ่อเก่า เราต้องขุดข่าวพาบ่อเก่าไปด้วยอ่าตรงนี้อธิบายตรงนี้ก่อนตรงนี้จะเป็นร่องสวนเก่านะ นะครับจะเป็นร่องสวนแบบนี้เลยนะฮะเราก็เคลียร์เลน เทคนิคการทำนะครับพี่ๆเพื่อนเราก็ลอกเลนขึ้นให้หมดนะครับลอกเลนเราจะเอาเลนไว้ไหนใช่ไหม คือการลอกเลนปุ๊บเราเฉาะเนี่ยเฉาะสันร่องเก่าเนี่ยเฉาะออกมาลึกๆเลย แล้วเอาเลนมาไว้ตรงนี้แล้วเอาดินแห้งมากบร่องนะครับแล้วก็ย่ำให้แน่นนะครับถ้าดินไม่พอก็คูดดินแห้งมาปะอีกย่ำให้แน่นแล้วขุดใหม่ครับ นี่ฮะย่ำให้แน่นแล้วขุดใหม่ทีนี้น้ำหนักดินเราพยายามน้ำหนักดินพยายามให้มันอยู่ขอบดินเดิมนะครับตรงนี้ผมปะใหม่เนี่ยดินมันเป็นตรงนี้มันเป็นน้ำหนักดินมันไม่เยอะหรอกเพราะว่า คันเก่าอยู่แนวนี้พยายามดึงดินมาอยู่ ดึงดินอ่ะดินพยายามให้อยู่น้ำหนักด้านนี้ดินเลนอยู่ด้านนี้ซะแล้วดินเลนมันก็ไม่เบ่งครับนะฮะตรงนี้เราก็เป็นดินเบาแล้วขอบเนี่ยเป็นดินเบาแล้ว นะพยายามทำคิวเดิมให้ได้มากสุดนะครับแล้วก็ขุดร่องนะครับเมื่อก็จะอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะ เลนเนี่ยสำคัญอย่าให้มันมีครับจะสังเกตดูว่ามันจะไม่มีเลนเลยผมลอกขึ้นจนเกลี้ยงเลยแล้วก็ย่ำแล้วก็ขุดใหม่นะครับ ถ้าเกิดเราจะขยับหนีร่องออกมาเลยเนี่ยมันก็จะกินพื้นที่เขา นะครับ นี่นะครับอันนี้ร่องอันนี้เราก็เดินเก็บอีกทีครับอันนี้คือคือว่าพอมันขึ้นเป็นรูปร่างเนี่ยปล่อยมันเลยครับเพราะว่าให้มันโดนแดดโดนอะไรเวลาเรามาเก็บจะได้เก็บสวยอีกทีเดียวถ้าเกิดว่าดินมันนิ่มๆเราเดินเก็บก็จะเป็นรอยแท็กเปล่าๆนะฮะนี่เราขึ้นทีเดียวเลย <coughs> นะครับ นี่นะครับ เนี่ยตัวปากก็อยู่นี่ครับ ปากอยู่นี่นะโค้งไม่นู่นนะครับเนี่ยคือปากอย่างนี้ตรงนี้จะเป็นบ่อเก่านะครับ มันจะมีบ่อเก่าอย่างเงี้ย อ่าทุกๆแปลงนะครับ แปลงนี้ก็มีเห็นไหมเนี่ยแปลงนี้ก็มีเนี่ยเนี่ย เห็นไหมน้ำเขียวๆเนี่ยแปลงนี้ก็มีเนี่ยเห็นปะ นะครับ มันเป็นสวนเกษตรจัดสรรเก่าครับ งานนี้ก็ไม่ใช่ง่ายครับ ต้องเก็บเลนขึ้นมาหมดนะครับ เก็บเลนขึ้นมาไว้นู่นหมดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ทางพี่เจ้าของที่ก็ จะขุดเป็นบ่อกลมเล็กๆอยู่ตรงหัวบ่อหน่อยนึง นี่ครับ บ่อกลม <laughs> เนี่ยกลมๆฮะกลมนิดนึงอยู่ตรงนี้นี่ฮะผมก็ไม่ค่อยกลมเท่าไหร่หรอก กลมทีแรกพี่เขาจะทำหัวขวาขวางแต่พี่ก็บอกว่าไม่ต้องละ อย่างนี้เอาดินใส่เต็มไปเลยนะฮะแล้วตรงนี้ก็ จะทำพี่ก็จะทำเป็นร้านอาหารนะครับทำสไตล์คาเฟ่นะครับ โอเคครับพี่ๆเพื่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จเลยครับเดี๋ยวผมสรุปคลิปอีกทีตอนเสร็จเลยครับ